ฮะ <laughs> อ้าว เดี๋ยว ชน เดี๋ยวไปเอามอไซค์ก่อน
ไป
ไปเลย Aduh. เดี๋ยวดูข้างล่างนะ Kalu bila tengok, tunggu deh. โอเค โอ้ เสียวฝั่งซ้ายนะ กล้องถ่ายยัง เช็คก่อน โอเค กล้องถ่าย ไม่ต้องเร็วนะครับ อ๋อ ฝั่งซ้ายเป็นเหวนะ ชันเลยล่ะ โอ้ เนี่ย ทางไหนนี่ ฮะ เนี่ยเหรอ อ๋อ ทางนี้เหรอ โอเค ลงแล้ว น่าจะเกียร์ 2 นะ ล้อหลังผมไม่มีดอกนะ โอเค อย่างนี้โอเค ได้อยู่ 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 <laughs> โอ้ ครั้งแรกเลยครับที่ว่าลงเขาแบบนี้ ปกติเล่นชายหาด นั่นไง เวฟยังอยู่นี่คันหนึ่ง เอ้า ทางไหน เสร็จ ดูทางออกทางนี้ เอ๊ะ ทางสวยอยู่ เอ้ย <laughs> มันมีหินนะเร็วไปได้เดี๋ยวมันจะ กระเด็นล้อหน้า อะไรวะเขาเรียกอะไร ล้อหน้าเด้งอะ ลงข้างทาง safe ไว้ก่อน ให้ถึงที่หมาย ช้าไม่เป็น โอ้ ทางไหนอะ ไหน โอ้โห แบบนี้ เบรกมีสิทธิ์งอได้นะ เดี๋ยวตั้งกล้องใหม่ โอ้ย ติดอะไร เก็บไม้ มันคือทางเดินป่านะครับ <laughs> โอ้ย โอเค กลมลงนิดนึง เดี๋ยว ไปดูก่อน โอ้เสียดายครับลืมจับเวลาเมื่อกี้ลงมา เฮ้ยลงไปแล้ว จอดก่อนจอดก่อน ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งขวา ตั้งฝั่งขวา ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้ว หนึ่ง สอง เดี๋ยวอีกคนหนึ่งคนหนึ่ง ไปแล้ว เอาละครับคนละทีนะครับคนละทีสองที อันตรายนี่อันตราย ขยับไปหน้าก่อน อุตส่าห์ล้างมาอย่างดีวันนี้ ไปซะแล้ว เฮ้ยไปเลยรอบนึง ไปหินนี่ เดี๋ยว โอเค ดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่องก่อน
สามรอบเลยครับ
ยกเลย สอง สาม น้ำไอ้น้ำอะไรออก ที่ใต้ท่อตามท่อ โอเคงวดนี้ออก3883นะครับ นี่สังเกต เอาคนแค่นี้ก่อน ไป ดูใครต่อไป โอเคผมจอดตะแคงเนี่ยมัน ไอ้นั่นเกินมันชันเกินอ่ะ